ทุกท่านทราบไหมครับว่าในประเทศเกาหลีบันทึกการพบเจอเหตุการณ์ประหลาด กับวัตถุประหลาดคล้าย UFO ยังถูกบันทึกลงในพระราชพงศาวดารของราชวงศ์โชซอนอีกด้วย สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องพี่แมวพามู ทุกท่านทราบไหมครับว่า ในประเทศเกาหลีได้มีการบันทึกการพบเจอเหตุการณ์ประหลาด กับวัตถุประหลาดคล้าย UFO แถมเหตุการณ์นี้ยังถูกบันทึกลงในพระราชพงศาวดารของราชวงศ์โชซอนอีกด้วย เรื่องราวถูกบันทึกไว้ในพระราชพงศาวดารราชวงศ์โชซอน หรือโชซอน วังโจ ซิลล็อก เล่มที่ ยี่สิบ บันทึกวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันหกร้อยเก้า ในสมัยของพระเจ้าควังแฮกุล ในบันทึกที่ผ่านการแปลภาษาว่าไว้ว่า ในเมืองกันซองกุล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ดวงอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้าบนท้องฟ้าสีคราม และไม่มีเมฆก้อนใดเลยแม้แต่น้อย เมื่อฟ้าร้องดังขึ้นและเคลื่อนตัวจากเหนือลงใต้ ทุกคนก็เงยหน้าขึ้นมอง และเห็นสิ่งที่ดูเหมือนควันพุ่งพล่านออกมา จากในท้องฟ้าสีคราม และมีรูปร่างคล้ายเมฆแสงอาทิตย์ เคลื่อนตัวและหยุดอยู่ครู่หนึ่ง และมีเสียงฟ้าร้องดังเหมือนเสียงกลอง ในเมืองวอนจูมก ในเวลากลางวันแสกๆของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม มีเส้นยาวคล้ายผ้าลินินสีแดง ไหลจากทิศใต้ไปทางทิศเหนือ มีเสียงฟ้าร้องดัง แต่ก็หยุดลงในเวลาต่อมา ในเมืองคังหนึ่งบู พระอาทิตย์สว่างสดใสได้เวลา สี่โมงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม จู่ๆ ก็มีวัตถุปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า และส่งเสียงเล็กๆ รูปร่างเหมือนน้ำเต้าขนาดใหญ่ แต่ด้านบนแหลม และด้านล่างมีขนาดใหญ่ ดูราวกับว่ามันจะตกลงสู่พื้น เมื่อหันหน้าไปทางทิศเหนือจากกลางท้องฟ้า เมื่อมันตกลงมา รูปร่างก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น และสีของมันก็แดงมาก มีออร่าสีขาวปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องในบริเวณที่มันผ่านไป และหายไปในเวลาไม่นาน หลังจากสิ่งนี้หายไป ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้อง สั่นสะเทือนทั้งสวรรค์และโลก ในเมืองชุนชอนบู สภาพอากาศแจ่มใสในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม และมีเพียงเมฆเล็กๆปรากฏบนท้องฟ้า ทางตะวันออกเฉียงใต้เพียงชั่วครู่ และเกิดเพลิงไหม้เมื่อเวลา ห้าโมงเย็น มีต้นกำเนิดทางตะวันออกเฉียงใต้ และไหลไปทางทิศเหนือ มันมีขนาดใหญ่ และรวดเร็วเหมือนลูกศร แต่หลังจากนั้นไม่นาน สิ่งที่ดูเหมือนไฟก็ค่อยๆหายไป และควันสีฟ้าขาวก็ปรากฏขึ้น ราวกับว่ามันกำลังขยายตัว พลิ้วไหวเหมือนเป็นเส้นโค้ง และไม่หายไปเป็นเวลานาน หลังจากนั้นไม่นาน เสียงเหมือนฟ้าร้อง และกลองก็สั่นสะเทือนสวรรค์และโลก แล้วก็หยุดลง ในเมืองยังยางบูวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ช่วงเช้าตรู่ จู่ๆวัตถุทรงกลมแวววาวคล้ายอ่างล้างหน้าก็ปรากฏขึ้นบนพื้นใต้ชายคากลางบ้านของคิมมุนวีนายทหาร และในตอนแรกดูเหมือนเป็นพื้นดินเหมือนกำลังจะลงจอดแต่แล้วมันก็โค้งงอขึ้นมาประมาณหนึ่งฟุตแล้วขึ้นไป ราวกับว่ามีพลังงานบางอย่างลอยอยู่ในอากาศ มันมีขนาดประมาณหนึ่งแขน และยาวประมาณครึ่งหนึ่ง มีสีขาวทางทิศตะวันออกตรงกลางเป็นสีน้ำเงินและสีแดงอยู่ทางทิศตะวันตก เมื่อมองดูมันมันหมุนเหมือนสายรุ้งและเหมือนธง มันลอยขึ้นไปกลางอากาศและกลายเป็นสีแดงไปหมด ส่วนหัวของมันแหลมและส่วนล่างของมันก็ดูเหมือนถูกตัดออกไป ทันใดนั้นกลางท้องฟ้าลอยขึ้นไปทางเหนือเล็กน้อย กลายเป็นเมฆสีขาว จากนั้นมันก็บินราวกับมันติดอยู่กับท้องฟ้าและดูเหมือนจะพุ่งชนท้องฟ้าราวกับพ่นพลังงานออกมา แต่ทันใดนั้นมันก็แตกตรงกลางและแตกเป็นสองชิ้น และอีกชิ้นหนึ่งก็เหลืออยู่ตามเดิม มันลอยอยู่และมีรูปร่างเหมือนเบาะผ้าลินิน หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงฟ้าร้องออกมา และในที่สุดก็มีเสียงเหมือนหินกลิ้งและกลองดังออกมาและหลังจากนั้นไม่นานก็หยุดลง
เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับบันทึกในพระราชพงศาวดารของราชวงศ์โชซอนสำหรับเหตุการณ์ที่พบ ทุกท่านว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือว่าเป็นเพราะ UFO ปรากฏขึ้นจริงๆกันแน่ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ พี่แมวได้ใส่ลิงก์ต้นฉบับแบบที่ยังไม่ได้แปลไว้ที่ข้างใต้นะครับ ผู้ที่สนใจสามารถนำไปศึกษากันได้เลยนะครับ และวันนี้พี่แมวพามู ลาไปก่อน หากชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ในวันนี้พี่แมวพามู สวัสดีครับ